โนครับคุณผู้ชมครับวันนี้เรามาอยู่กับ <laughs> Skynet Gaming นะครับตอนนี้เรามาอยู่กับการฟาร์มฉี่นะครับว่ามันยังเล่นได้อยู่ไหม พี่ก็คิดว่ามันยังเล่นได้อยู่แหละเพราะว่าสมัยก่อนพี่เก็บได้ประมาณ80ตัวประมาณนั้นนะครับ
80 ตัวพอมึงเด้อ
I must carry on my ancestors' legacy.
เราจะมาลองดูกันว่ามันยังโหดเหมือนเดิมไหมครับ ซีซั่นเท่าไหร่นะซีซั่น14มันยังจะฟาร์มได้ไหม
14เหรอ
ไม่ใช่กูจำไม่ได้เหมือนกัน
Sometimes a fight
ซีซั่นเท่าไหร่คุณผู้ชมก็บอกผมด้วยนะครับ
กูฟาร์มเร็วเกิน
เร็วๆไอตัวนี้มันตีเร็ว
กูไปชดอี
ปับปับ เฮ้ยอย่าดูถูกมันใส่ ดับหนึ่งเลยนะเว้ย มาเรามาฟาร์มต่อนี่ครับ
But right now, I need it to feed my family.
คุณผู้ชม ที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ด้วยนะครับจะเป็นการขอบคุณมากๆเลย ถ้าคุณผู้ชมคนไหนที่ไม่กดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็ เรื่องของมึง ก็แค่นั้นแหละครับ มาโอเคครับจังหวะนี้เราน่าจะได้บวกกันครับ น่าจะนะ ไปเราได้บวกแล้ว ได้เวลาที่เรา2บวก อ๋อไม่ได้บวกว่ะ อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย
Family first.
เอาดิครับ เอาตายไปเนี่ย first blood ว่ะดูดิพี่ มันเล่นได้อยู่นะครับ
Is decided before the fight even starts.
พี่คิดว่านะ มันก็ไม่ธรรมดา เห็นไหมตัวพี่อ่ะ บอกแล้วว่ามันยังเล่นได้ น้องก็อยู่ดูถูก
ตอนนี้
โอเคเดี๋ยวพี่จะไปช่วยบนนะครับ
เอ้ากูบอกว่าซีซั่นไหนวะ
พี่เท่าไหร่วะ
Sometimes life is
มาดิวะ
กูบอก
มาดิวะมาดิวะ ได้หมดนะได้หมดนะ ได้หมดนะ อ้าวแตกอ้าวมีคนแตกมีคนแตกหนึ่งนายมีคนแตกหนึ่งนาย เป็นไงฉี่ฟาร์มอันดับหนึ่งของประเทศไทยครับ นี่ถ้าพี่ได้เล่นดูๆนะครับก็น่าจะอันดับหนึ่งของประเทศไทย
อ๋อซีซั่น14
ดูๆก็คือเล่นบ่อยๆนะครับถ้าบ่อยๆพี่ก็น่าจะได้ที่หนึ่งอันดับหนึ่งของประเทศไทยแคนยูสมัยสวายซิงซานซิงรอง ก็น่าจะเป็นประมาณนั้นนะครับ
Sometimes a fight
ด้วยไอ้เหี้ย
beats an argument.
แต่นี่พี่ก็ไม่อยากเล่นเกินหน้าเกินตาคนอื่นนะครับ เดี๋ยวคนอื่นก็ด่าพี่นะครับว่าโอ้ พี่ก็ไม่ให้คนอื่นที่หนึ่งกันบ้างเลยแบบนี้ครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ใช้มานานมากเลยนะครับ ชี้ฟาร์มก็ข้อเสียก็
I must carry on
คือ การเข้าประชิดนะครับก็คือมันเข้ายากมากตอนล้วงนะครับ
my ancestors' legacy.
ส่วนมากฉีจะเป็นประมาณตัวตั้งรับนะครับ โอเคโอเคโอเคเพื่อน มาลงผมลงผมลงผม
I don't care for fame, but right now I need it to feed my family.
มันกลัวเห็น ปะ เนี่ยเห็นปะ ฉี่มันง่ายง่ายไปซะทุกอย่าง อะไรวะ
<laughs> ยิ้มง่าย
โอ้โหเฮียมันดูเรื่องไม่พอวะ
ยิ้มง่าย
พี่กูโดนลุมมากเกินไปนะเมื่อกี้เนี่ย อะไรข้างบนเนี่ยยังไงวะ กดแข็งวะ หนึ่งสเต็ป เอาไงวะทิว เอามันเอามาตาเนี่ยโอ้โหโกงเกินตัวใหม่อะ
Horen Ewing.
เอาวะ เอากดแข็งใส่กันแล้ววะ เอาครับเอาครับ โอ้สวย สวยพี่สวย มาครับเราก็มาเข้าเกมกันต่อนะครับเราก็ ว่างๆน้องๆก็อย่าไปลืมมาป่าเขาพงไพรลำเนาไพรด้วยนะ
Sometimes
ครับ
life is difficult.
ก็อย่าลืมเข้ากันด้วยล่ะงั้นน้องๆก็จะนานเกิดนะครับ ตัวนี้นะครับถ้าได้โอมิอาร์มพี่บอกเลยว่าโกงมากๆโกงแค่ โกงแค่อันเดียวนะ วันนั้นก็ไม่โกงแล้วครับ ได้แค่โอมิอาร์มก็โกงนะครับ น้องๆรอดูนะพี่ได้โอมิอาร์มก่อน ตัวนี้ cooldown ดีถ้า cooldown เร็วยิ่งดีนะครับ skill ติดตัวมันน่าจะเป็นแบบ ประมาณตีเร็วนะครับประมาณนั้น นี่นะครับเนี่ยพุ่งไปพุ่งติดก็จะได้ตีเร็วมา2ที ตัวนี้ก็เป็นอะไรวะจำไม่ได้ เอาตายแล้ว
I must carry on my ancestors' legacy.
พี่ก็ไม่ได้แบบ เจาะลึกแบบพี่ดอยเซอร์นะครับกูอ้างเขาอีกแล้ว พี่ก็ไม่ได้เจาะลึกเหมือนใครบางคนนะ เห็นปะ
มาเพื่อล้าน
ไม่ใช่ลาดนะครับน้องๆนี่คือไม่ใช่ลาดเป็นบุรุษ damage คนสุดท้ายเข้าใจปะ อย่าเรียกว่าลาด
<laughs> เลยเข้านี้ไม่จะไป
Sometimes a fight
ฮะ
เลยเข้านี้ไม่จะไป
beats an argument.
<laughs> ฮอนคูไง
ฮะ
อย่าเรียกว่าลาดครับเรียกว่าบุรุษ คน damage คนสุดท้าย
แต่เข้านี้ไม่จะไป
เห็นไหมติดคีย์ด้วย อย่าเอาแตกเอาแตก
บวย
เสีย flicker ฟรีครับเห็นปะเนี่ย แค่พี่ทำแบบนี้มันก็กลัวกันหมดแล้ว
I don't
ครับ
but right now I need
น่าจะได้ป้อม เอาป้อมป่ะเพื่อน ไม่มีคนคุยกับพี่เลยครับ เอาดิเอาดิเอาดิ ถอยก่อนถอยได้ถอยก่อนนะครับ อย่าเห้ามากอย่าเห้ามาก มัน3นะครับ ได้ดี นี่คือการพุ่งแบบที่ผิดโคตรผิดพลาดนะครับ
Family first.
แล้วเมดกูไปไหนเนี่ย เอ้ยตัวใหม่โคตรโกงตัวใหม่โคตรโกงบอกเกมปรับ
ก็หีอ่ะ
มันปล่อยพายุได้ วายุสลาตัน
อะไรงู
ถ้าพี่เอาโอ มาพี่ก็น่าจะเกิดตั้งนานแล้วนะครับ
I must carry on my ancestors' legacy.
กูมา
โอ้เพื่อนพี่โดนว่ะ ไอ้เหี้ยไอ้ขี้รุมไอ้พวกขี้รุมไอ้พวกขี้รุมมาดิ มาดิวะ มาดิวะ
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
มาดิวะไอ้พวกขี้รุม
เฮ้ยไล่กลับปอมเลย
กลัวคาป้อมได้สบายไอ้เด็ก
น้อย
หน่อย
เจ็บ
เด็กหน่อยม้อยแข้ง
เกลียดต้องเมียงเลย
เอาพุ่งพระ เอาพุ่งพระ
Beats an argument.
เกลียดต้องเมียงวะตาย
ไอ้
อีกหน่อยปล่อย
เมื่อกี้ก็ GF ปรับตัวพี่ลงนะครับ เด็กหน่อยม่อยแค่ พี่ก็ไม่อยากเจอแบบพวกเด็กหน่อยม่อยแข่งแล้วครับ มันก็แบบนี้ครับหลบป้อมประมาณนี้นะครับเด็กหน่อยม่อยแข่ง ถ้าน้องไม่เข้าใจ ก็ไม่ต้องเข้าใจหรอก พี่พูดไร้สาระเองนะครับ
รออีกยังไม่มีมวย
อย่างหน่อยป่อโหก
เฮ้ยเอาตำเนียงนี่มาเกมเลย
I don't care for fame, but right now I need to feed
อะ เอาตำ เนียงนี่มาเกมเลย
โอ
my family.
้ มันเอามังกรผมนะครับ
เอาตำเนียงนี่มาเกมบอกเลย
มา พี่คิดว่าพี่น่าจะไปลุมนะครับไอ้พวกเด็กน้อยมอยแข่งมันน่าจะตายหมดเลย เอาแตกแบบนี้แตก
เอาตำเนียงนี่มาเกมเลย
เอาแตก
มึงมันจะบินได้มึง
บินดิมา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 ดิไม่ได้กลัวไม่ได้กลัวไม่ได้กลัว โอ้เด็กน้อยมอยแข่งได้แค่นี้เหรอวะเด็กน้อยมอยแข่ง เด็กน้อยไม่ห้ามแข่งเลยว่ะ
Sometimes life is difficult.
นี่นะครับถ้าเด็กน้อยไม่ห้ามแข่งมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
เดี๋ยวต้องเนียงได้กันเดี๋ยววะ
ชัดดาวเลยเด็กน้อยมอยแข่ง เอาดิวะเอาดิวะ เอาวีละ เด็กน้อยมอยแข่ง เด็กน้อยมอยแข่งเป็นไงเด็กน้อยมอยแข่งเห็นฝีมือของพวกพี่หรือยังครับ นะครับนะครับ
I must carry on my ancestors' legacy.
เนี่ยเห็นปะมันกู ดูดเลือดแบบเหี้ยๆเลยครับ ดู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 นะ ถ้ามันไปบวกกับคอมโบมันนะครับหนึ่งดูดูดู ปุ๊บปุ๊บปุ๊บดูดเลือดทีละ400
กูมันเราแอน
คุณเอ้ย
อังกูเดินเลยมาละสองหรอ
นี่มึงไม่ต้องกลับบ้านเลยครับ
แล้วมึงกลับไปนะ
นี่ก็
Family first.
โอ้เด็กน้อยมอยแข้งตายอีกแล้ว
เอ้ยว่าอะไรไปตัวบิน มึงดูตัวไมโครหมดเลยตายห่า
เด็กน้อยมอยแข้ง
ฆ่าป้อม
เด็กน้อยมอยแข้ง
เอามาตัวเกิดมา
เอ้า อีกูแตก อีกูแตกเลย ไม่กันผมเลยครับน้องๆ ไม่ฝีมือพวกเองก็เด็กน้อยมอยแข้งเหมือนกัน
มึงกับเด็กน้อยไม่แข่งกันนะ
ทำไมพวกคุณเด็กน้อยมอยแข้งขนาดนี้ ทำไมไม่เป็นผู้ใหญ่มอยดำได้แล้ว ฮะ
คลิปนี้คือแบด
ก็เหลืองแน่นอนเลยคลิปนี้ไอ้เหี้ยเอ้ย ไม่เหลืองหรอกครับก็คนติดตามเรา ก็จะไปด่า YouTube นะ
YouTube ไปจัก มาหมอยเลย
YouTube ไม่รู้จักคำว่าหมอยโอไอกระจอก นี่นะครับเด็กน้อยมอยแข่งนี่พี่สายเลยพี่สายเลยพี่สายเลย พี่สายเลย พี่สายเลย พี่สายเลยพี่สายเลยพี่สายเลย
บินบิน
เด็กน้อยมอยแข่ง
เฟิร์น
กระจอกว่ะ อ้อลาดว่ะลาดว่ะ
ยังเห็นเวลา
บุรุษอะไรวะจำไม่ได้ละ บุรุษ damage คนสุดท้าย อย่าเรียกว่าลาดครั้งหน้านะครับน้องๆ เนี่ยก็ไม่มีคนคุยกับกูเลยอย่างเงี้ย เบื่อว่ะ เนี่ยนะครับก็คือ
I need to feed my family.
อะไรวะอะไรวะดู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 เลือดพี่ เห็นไหมพี่ก็ชนะอีกน้อยมอยแข่งแล้วนะครับ ชื่อนี้คลิปนี้เดี๋ยวตั้งเลย กำจัดเด็กน้อยมอยแข่งจากเกม ROV โอ้ได้คะแนนอันดับ 2ได้ไงเนี่ย
แบบแรกวิ่งกวนกากไป
โอเคครับคุณผู้ชมนะคุณผู้ชมกดที่ชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ด้วยโอ้โห ยิ่งเล่นมานานยิ่งรับของให้ที่มากมายโอ้โห โอเคนะครับคุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้เพจด้วยนะครับ พี่พูดแค่นี้แหละบ๊ายบาย